คิดว่าไม่รอดแน่เลยสงสัยตายแน่ๆ
พี่ผมว่าพี่ออกไปเถอะเดี๋ยวพี่อาจจะชนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จับ พี่ออกไปเถอะ
อยากให้เขามารับผิดชอบอะค่ะมามอบตัวแล้วเขาทำนิสัยแบบนี้ไม่สมควรที่จะขับรถอีกต่อไปอะ
ผู้เสียหายเกาะรถใจเด็ดไม่ยอมลง พร้อมเล่าที่มาเหตุการณ์สุดระทึก เราไปติดตามเรื่องราวนี้ได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เขามาชนท้ายเราอะค่ะตรงหน้าโรงพยาบาลราชวิถีอะค่ะ
อืม
แล้วพอเราก็เปิดกระจกเรียกเขาบอกว่าให้จอดข้างทาง
อืม
เขาก็ไม่ยอมเปิดกระจกไม่ยอมเปิดกระจกลง
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เลยขับไปปาดหน้าเขา
อืม
ให้เขาจอดพอเขาจอดได้เขาไปไม่ได้เราก็เลยลงรถมาเคาะกระจกเขา
ครับ อืม
อืม
แล้วก็เรียกเขาลงมา
ครับ
เขาก็บอกว่าหนูจะไปข้างทางอยู่แล้วเนี่ยกำลังจะไปจอดข้างทางอ่ะเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะจอด
อืม ครับ
อืม
เราก็เลยเดินขึ้นรถเขาก็ขับรถไปปรากฏว่าเขาไม่จอดอะค่ะเขาไปเลยเราก็เลยขับรถไล่ตามเขา
อืม
ไล่ตามจนไปถึงตรงไฟแดงตรงที่เกิดเหตุนั่นนะคะ
อืม
พอถึงตรงนั้นเราก็มันติดไฟแดงพอดีเราก็เลยลงจากรถไปแล้วก็ตะโกนให้คนช่วยช่วยด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็เราก็ไปเรียกเขาไปขวางหน้ารถเขาเขาก็ไม่ยอมจอดเขา
ครับ
อืม
ก็ดันเราดันเรา ทีแรกก็ดันเบาๆแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้นจนเราแบบไม่ไหวเราก็เลยต้องเกาะหน้ารถเขาไป
อืม ค่ะ
แล้วไป
ทำไมวินาทีนั้นถึงตัดสินใจเกาะครับ
อืม
มันไม่รู้จะหลบไปทางไหนอะค่ะเลยต้องเกาะหน้ารถเขา
อืม อืม
ระหว่างที่รถวิ่งไปอะครับคิดในใจทำยังไงบ้างอะ
ค่ะ คิดว่าไม่รอดแน่เลยสงสัยตายแน่ๆ
อ๋อ
อืม
ใช่ตอนนั้นคิดว่าโอ้โหสงสัยตายแน่ๆเลย
อืมเห็นที่สีหน้าเขาที่เขาขับรถไหมครับตอนที่เราเกาะไป
อืม
ไม่เห็นนะคะ
อืม
ตะโกนเรียกให้คนช่วยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ได้มอง อืม
อืมไกลไหมครับ
แต่คนเขาก็มาช่วย ไป เกาะครั้งแรกอะไปประมาณ 20-30 เมตรนะคะแล้วเขา
อ๋อ
อืม
ก็จอดพอเราพยุงตัวได้ยืนขึ้นมาได้เราก็เรียกให้คนช่วยอีกให้เขาลงมาเขาก็ไม่ยอมลงอีกเขาก็ดันเราอีกดันเราอีกจนเรา
ครับ ครับ
เกาะไปอีกรอบนึงอะค่ะเป็นครั้งที่สอง
ครับ
พอเกาะไปครั้งที่สองเขาไปติดไฟแดงข้างหน้าน่าจะมีรถจอดอยู่ด้วยอะค่ะเขาไปติดไฟแดงข้างหน้าเขาก็เลยจอดไปไม่ได้
อืม
อืม
ไปไม่ได้เราก็เลยลง
ครับ
อืม
เขาก็พยายามจะหนีอีกทีนี้เราไม่เกาะแล้วค่ะเลยหล
อื
บข้างทาง
ม
สีหน้าท่าทางเขาเวลาคุยเขาเป็นคนยังไงหรือว่า
ปกติค่ะนิ่งๆเลยค่ะ
ไม่เมาไม่อะไรใช่ไหม
ดูเมาไหมหรือ
ดูไม่เหมือนเมาอะค่ะ
อืม
เออ
แต่เห็น
แต่ดูโมโหดูอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ดูไม่หมดเขาชี้หน้าเราอะเขาบอกว่าไม่ชอบคนนี้
อ้าว
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่เคยรู้จักกันไม่เคยอะไรเลยค่ะแต่ตอน
เออ
อืม
ที่ไปเคาะกระจกเรียกเขาอะ ตอนที่ไปเคาะกระจกเขาบอกว่า พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเ
อืม
อืม
พราะว่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็พอหลังจากนั้นเขาก็ขับรถไปเลย
ครับ
อืม
ก็เลยไล่ตามกันไป
อืม
ค่ะ
กลัวไหมว่าตอนที่ไปอยู่ตรงติดไฟแดงเขาจะเอาเราไปชนกับรถกระบะที่อยู่ข้างหลัง
อัดกับคนอื่น
ตอนนั้นไม่ได้คิดนะคะ
อืม อืม
ไม่ได้คิดเลย
ตอนนั้นคิดอะไรบ้างพี่รู้ไหม
ตอนนั้นคิดว่าเขาจะต้องหยุดรถมาคุยกันนะคะคิดแค่นั้นเองว่าเขาจะต้องหยุดรถมาคุยกันทำไมทำแบบนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม ครับ
ทางผู้เสียหายวอนคนก่อเหตุมามอบตัวเถอะย้ำทำนิสัยแบบนี้ไม่ควรขับรถอีกต่อไปเราไปฟังคำสัมภาษณ์นี้กันต่อเลยค่ะ
อยากให้เขามารับผิดชอบอะค่ะมามอบตัวแล้วเขาทำนิสัยแบบนี้ไม่สมควรที่จะขับรถอีกต่อไปอะค่ะไม่น่าจะให้ขับรถอยู่บนท้องถนนนะคะมันอันตรายมากแล้วก็คนอื่นอีกตั้งหลายคน
อืม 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 อืม
ค่ะ
ส่วนตัวได้รับบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้างครับ
ก็มีช้ำนิดหน่อยอะค่ะมีช้ำแล้วก็ ระบมนิดหน่อย
อืม ตรงไหนบ้างคะ
เคย
มีระบมตรงที่โครงตรงนี้ค่ะแล้วก็ราวนมแล้วก็ขา
เคยกระโดดเกาะรถใครมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่คิดด้วย
ไม่เคยใช่ไหม ครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ห้อยพระอะไรนะพี่อันนี้พระอะไรนะ
หลวงปู่ทวด
อ๋อหลวงปู่ทวด
<laughs> ห้อยมาตลอดเลยค่ะ ก็ดำเนินคดีค่ะเอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
อืมอืม
<laughs> ปล่อยไม่ได้ค่ะปล่อยไว้มันอันตรายกับสังคมอ่ะ
ล่าสุดตำรวจเตรียมออกหมายเรียกผู้ครอบครองรถพบเป็นชายอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเตรียมหาความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องยังไงกับผู้ก่อเหตุพร้อมนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ